ค่ะพี่น้องตอนนี้กะอยู่วัดเขาโบสถ์เนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้กะเดินทางมาทำบุญวัดเขาโบสถ์เนาะค่ะ เจี๊ยบกะจะยึดแนวทางรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องวันที่ สิบหก ตุลาเนาะค่ะวัด เขาจอมแหเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวทำบุญวัดเขาโบสถ์เสร็จก็จะไปวัดเขาจอมแหเพื่อที่จะไป ทำบุญเนาะค่ะถวายผ้าไตรเนาะค่ะปัจจัยตามกำลังเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ที่สำคัญขอเลขนี่ล่ะภาษาบ้านเฮา แนวทางโชคลาภบ่ได้ให้คือแต่กี้เนาะค่ะพี่น้องแต่ใดๆก็ตามแต่เนาะค่ะเจี๊ยบก็ขออนุโมทนาสาธุเนาะค่ะอีกครั้งในทุกๆบุญที่กำลังจะเฮ็ดหรือว่าเฮ็ดไปแล้วมื้อนี้เนาะค่ะขอให้ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องสายบุญ ทุกทุกท่านค่ะพี่น้องคนทำบุญสมควรถูกหวยคนทำบุญสมควรได้รับโชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากมีชีวิตเป็นจังใดก็ปฏิบัติเอาเฮ็ดเอาค่ะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นวัดเขาโบสถ์เนาะค่ะเดี๋ยวรอเวลาแป๊บนึงเนาะค่ะพี่น้องวัดเขาโบสถ์เนาะค่ะก็จะเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะพี่น้องที่สำคัญก็ จะมีโบสถ์มหาอุดเนาะค่ะผู้ใดที่ความเชื่อความศรัทธาไผมันเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดที่ดวงตกดวงบ่ดี หรือว่าจังใดมีความบ่สบายใจก็สามารถมาสวดมนต์เนาะค่ะ ขออโหสิกรรมเนาะค่ะเจ้ากรรมนายเวรเนาะค่ะอยู่ในโบสถ์มหาอุดวัดเขาโบสถ์ได้เนาะค่ะพี่น้อง ฮะ เดี๋ยวอ่าช่วงบ่ายๆเนาะค่ะเจอกันได้เนาะค่ะผู้ใดว่างก็วัดเขาจอมแหเนาะค่ะพี่น้องจะไปขอแนวทางโชคลาภก่อนท่าใดเนาะค่ะพี่น้องพอได้เติมน้ำมันรถเนาะค่ะพี่น้อง พอได้เติมน้ำมันรถพอได้ซื้อข้าวใส่ปากแล้วก็ได้ทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้รวยเนาะค่ะพี่น้องบางคนก็ถามเขามาว่าเงินอยู่ไสทำ ทำบุญเนาะค่ะก็เงินจากโชคลาภเนาะค่ะในระยะสองปีเต็มเนาะค่ะพี่น้องที่เดินสายทำบุญบางสถานที่เพิ่นก็ เมตตาเนาะค่ะให้โชคลาภแต่ใดๆก็ตามแต่ทุกสถานที่ทุกวัดที่เจี๊ยบเดินทางไปทำบุญเนาะค่ะเพิ่นก็จะให้เป็น ตัวเลขโชคลาภตลอดบ่มีคำว่าบ่ได้เนาะค่ะคอยเบิ่งอยู่งูตัวนั้นมันสิลงจังได บ่มีคำว่าบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องในเรื่องโชคลาภเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะอยู่วัดเขาโบสถ์เด้อพี่น้องโชคดีร่ำรวยเบิดสุขุสุคนค่ะแต่สำหรับตัวข่อยยึดเลขวัดเขาจอมแหเป็นหลักมื้อนี้เดี๋ยวนี้เนาะค่ะในการขอโชคลาภเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ จังใดเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าความฝันให้ฟังเด้อเมื่อคืนเพิ่นบอกว่าถ้าอยากได้โชคลาภก็ไปเอาอยู่วัดจอมแหเนาะค่ะปู่พญานาคราชปู่เขียวเนาะค่ะองค์สีเขียวพญานาควัดจอมแหค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันช่วงบ่ายค่ะวัดจอมแห